คำเตือน เนื้อหานี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 13 ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียงหรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม กรุณาใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่อายุต่ำกว่า 13 ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ที่ดี สวัสดีนะครับผมแขกมีเกียรติเกียรติผู้มีแขกทุกคนเลยนะครับผมอยู่ในรายการวรกชนเอกโสวิลเลอร์ Channel ในวันนี้นะครับผมจะไป จริงๆเปล่านะครับผมไม่ได้ตั้งใจอัดคลิปนี้นะคุณผู้ชมแต่ว่ามีน้องมาคุยด้วยในเกมตอนที่ผมเล่น My Restaurant นะครับผมก็เลยกดอัดคลิปไปเลยอะไรอย่างนี้นะครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กันด้วยนะครับผมคลิปใหม่นะครับลงทุกวันจันทร์พุธศุกร์เวลาตอน5โมงเย็นใครได้ไม่แรกรับเลย20 Robux ส่วนไลฟ์สดทุกๆวันอังคารกับพฤหัสนะครับผมเวลาตอน1ทุ่มกดกระดิ่งไว้จะได้ไม่พลาดเด้อเอาละจะสนุกแค่ไหนไปดูกันเลยว้าว เฮ้ยเมทุเลต
สวัสดีครับ
สวัสดีครับน้องชาย มารู้ช็อปร้านเติมเกม Roblox ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย มีผู้ใช้บริการมากกว่า 700,000 คน ครบวงจร ปลอดภัย และสินค้ามีให้เลือกโคตรเยอะ ว้าว ไม่ว่าการเติม Robux แบบ gift card rate สุดคุ้มที่คุณสามารถเติมได้ในทันที และยังมีไอดีไก่ตันวางจำหน่ายในทุกรูปแบบ การันตีความโหดดูสิแม่งโคตรเจ๋งเลย และที่สำคัญมารุช็อปรับกด game pass ซะด้วย ตัวอย่างเช่น King Legacy Anime Adventure รวมถึง map สุดดัง bloxfruit โอ้โห สุดยอดเลยนะหอมอย่าลืมนะครับ ถูกไวชัวร์ต้องมารุช็อปลิงก์อยู่ที่ใต้คลิปนะจ๊ะ อันนี้ฝรั่งฝรั่งไหมครับเนี่ย
ไม่ครับคนไทยครับ
โอ้ คนไทยจริงไหมครับ
ครับครับ
แล้ว คุณเป็นอะไรกับผมครับเนี่ย
เป็น FC ครับ
เฮ้ยคุณเป็น FC ผม
ครับ
คุณจะทำร้ายผมเหรอ
ไม่ครับ
คุณจะทำร้ายผมทำไมอ่ะ
ผมไม่ทำร้ายคุณนะครับผมไม่ทำอะไรเลย
<laughs> คุณทำร้ายผมเอื้อ
ผมไม่อยากเจอผมครับเอื้อเอื้อจะไม่ทำอะไรเลยเอื้อเอื้อ
เฮ้ยโกหกเอื้อ
เอื้อจะไม่ทำอะไรเลย
คุณทำผม
ผมไม่ได้ทำ
คุณทำผม
ผมไม่ได้ทำ
ผมรู้
ผมไม่ได้ทำเลยผมแค่อยู่นิ่งๆผมไม่หัวใส่
เอ้ย คุณขยับ ไม่ได้หรอกคุณมันคนขี้โกงไอ้ขี้จูเบเบ้ขี้จูตะละละ
ผมเปล่าทำผมอยู่นิ่งๆไม่ทำอะไร
คุณเป็นใคร คุณ
ผมเป็น FC คุณ
เฮ้ย ผมก็เป็น FC คุณเจ้า
ฮะ
คุณใช่นี่ป่ะคุณไอ้เนี่ยไอ้สำเก้ป่ะ
ใครครับ ใครคือสัมเก้ครับ
คุณเป็นสำเก้ป่ะเนี่ย
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับใครคือสัมเก้ครับ
โหลคุณเป็นเกย์เหรอ
ครับครับ ผมไม่ได้เป็นเกย์ครับแต่ผมเป็นแน่นอน
ฮะอ๋อก็คือคุณบอกมาแล้วว่าคุณเป็นเกย์ใช่หรือไม่หรือคะ
ใช่แล้วครับสนอ
อะไรวะ แล้วคุณจะทำการอันใดครับหรือคะหรือคะ
ผมแค่อยากเจอกับพี่ครับผมแค่อยากพูดด้วย
โอ้สวัสดีครับคุณได้พูดกับผมแล้วคุณชื่ออะไร ผมเผลอปิดไมค์ คุณ
ผมชื่อเดียครับ
เรีย คุณชื่อเรียเหรอครับ
ชื่อเดียครับชื่อเดีย
คุณเป็นคนชอบเรียหรือไม่หรือไม่
ผมชื่อเดียไม่ใช่เลีย
คุณเป็นคนชอบเรียอย่างมากหรือไม่
อ่ะก็ได้อ่ะได้ครับ
แค่นั้น คุณอยู่ประเทศไทยใช่หรือไม่คะ
ใช่แล้วครับ
คุณเป็นเกย์หรือไม่หรือไม่
ไม่ใช่ครับแต่ว่าผมเป็นอยู่แล้ว
หรือไม่
ใช่แล้วครับ
เรติโนสคัมซาชอัลโกบาเรโน
อะไรคือเรติโนคัมซัส
เรติโน
ผมมีคำถามครับว่าคุณอัดคลิปอยู่หรือเปล่าครับ
ไม่บอกถ้าผมถึงต้องบอกคุณด้วยคุณเป็นเกย์คุณเป็นเกย์ผมไม่ต้องบอกเกย์อย่างคุณ
ผมน่ะ ได้เห็นแล้ว
คุณเป็นเกย์หรือไม่หรือไม่
ใช่แล้วครับ
ฮะ คุณผู้ชมครับผมกำลังโดนเกย์ตัวจริงเล่นงานเกย์ตัวจริงนั้นรุกผมอย่างหนัก ผมสัมผัสได้
โอ้ยไปแล้วโอ้ยโอ้ยคนเยอะโอ้ย
สวัสดีครับ
มาสั่งกับข้าวครับ
สวัสดีครับพี่ไอซ์สวัสดีครับ
โอ้ย
สวัสดีครับพี่
โอ้ยทำไม
เจอพี่ไอ้
เฮ้ยวันนี้มันเป็นวันอะไรวะทำไมมันมีคนไทยเข้ามาหาพี่ใน map restaurant เยอะจังวะ
ผมอยากคุยกับพี่ครับเขาอยากคุยกับพี่ครับ
ทั้งแมปเลยทั้งแมปเลยพี่ทั้งแมปเลย
โอ้ไม่นะไม่นะโอ้ยเอ้ย
นอยพี่อ่ะพี่จำหนูไม่ได้
น้องมุกพี่จำหนูได้ดิ หนูพี่เพิ่งตอบ
อุ้ย
แชทหนูไป
<laughs>
ใช่หรือไม่ใช่หรือไม่ครับขอรับมหาสปราชิเซวิเชียวโส
เนี่ยพี่ไอซ์เสื้อที่ผมใส่อยู่ผมซื้อที่แมปพี่มานะ
โอ้ยโทษทีนะครับแต่มึงเล่นคอมกลางหอประชุมป่ะครับเนี่ย
<laughs> ขายของขายของ
อ๋อขายของกลางหอประชุมนะ
<laughs> ใช่พี่
หรือครับหรือครับ
หนูไม่ทันแจกโลบาทุกรอบเลยอ่ะนอยไม่ไหว
โอ้ยไม่ต้องหน่อยนะครับหนูจะเอากี่หรอวะกับหนูมาดิ Just tell me baby
เอา 100,000 ค่ะ เอา 100,000 ค่ะ
just tell me
พี่ไอเปย์จัดอ่ะพี่ไอเปย์จัด
แน่นอนนะน้องคือแบบว่าคนเราอะนะมัน ต้องสเปโซเซโซกูต้องใช้โต๊ะกี่ตัววะเนี่ยแล้วก็ก่อนที่เราจะไปเรติโนเนี่ยเราจะต้องคำโซดคาลาสก่อนเป็นไงสร้างสรรค์
พี่ร้านพี่มีกะเพราหมูกรอบปะ
พี่ไม่มีหรอกนะกะเพราหมูกรอบอะแต่พี่มีใจ กรอบๆอะพี่พร้อมจะให้หนูด้วย
เอ
เย้พี่ไอ้หน้า
เอ้
อ
หม้อ
ย
เย้ก็หน้าหม้อเลย
เอ้า
หวานเจี๊ยบเลยพี่ไอหวานเจี๊ยบ
อะไรวะ หวานเจี๊ยบน้องแล้วกูก็ต้องนั่งเล่นไปคุยไปไอ้สัตว์ไอ้เคลิบเพลิดเพลินจริงๆนับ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 ไปลุกลุกเลยลุกลุก เอ้ยทำไมพวกเราหายไปไหนกันหมดแล้ววะพี่คิดถึงพวกเราอ่ะ
ชั้นหนึ่งครับ
กลับมานะชั้นหนึ่งเอออยู่ไปเถอะไอ้
ผมมองไม่เห็นพี่ไอเลยอ่ะคนเยอะมาก
ชั้นนั้นน่ะกูไม่อยู่กับมึงหรอก เลย
ผมผิดอะไรอ่ะ
ไม่คุยหรอกนะผมเลื้อนแค่นั้นไป
ผมผิดอะไร
โอ้พี่ใจเย็น
ผิดอะไรวะ
พี่จะไม่คำซัดกับใครทั้งนั้น
อะอะไรนะแซลมอน
พี่เหนื่อยว่ะกับการแต่งร้านในแต่งยากชีพ
ก็ไม่ต้องเล่นสิครับ
เดี๋ยวฟังนะ
พี่ไม่รู้นะครับว่าทุกคนคิดถึงพี่หรือเปล่าแต่พี่คิดถึงทุกคนนะครับ
โอ้ผมคิดถึงพี่ไอซ์มากเลยเพราะว่าผมไปดูช่องพี่ทุกวัน
ถ้ามึงโดนกูหลอกละ
<laughs>
อุ้ยแต่หนูดูช่องพี่ทุกวันจริงนะ
โอ้ยพี่ดีใจนะครับที่หนูดูช่องพี่ทุกวันสนใจมาดูใจแทนไหมครับ
โอ้
เอ้ หน้าหม้อเย้โอ้
โอ้เกินไป
เอา
หน้าหม้อเย้โอ้เกิน
เกินไปไป
เกินอะไรน้องนี่
บ้า
just normal level you know
พี่มุกมีใจอ่ะพี่มุกมีใจ
เฮ้ยส่วนพี่ไอ้มีตังค์นะครับเดี๋ยวเจอกัน
พี่ไอ้สายเปย์พี่ไอ้สายเปย์
ไม่เปย์ครับทุกวันนี้ผมไม่มีอะไรเลยผมตัวคนเดียวแล้วผมก็ตัวเปล่าๆ ผมกำลังจะไปซื้อ Play 5 มีใครจะมาเล่น
แล้วพี่โพนี่หายไปไหนอ่ะพี่พี่โพนี่หายไปไหนอ่ะ
Play 5ที่บ้านผมไหม
ผมไม่รู้ว่าบ้าน
เรื่องของมึงดิ
เอาเลยติดตามเลย
เฮ้ยแล้วพี่ด่าพวกเราไม่มีใครโกรธพี่เลยเฮ้ยพี่อยากแบบด่าใครแล้วเขาโกรธกลับมากเลย
โอ้ผมไม่โกรธพี่หรอกพี่เพราะว่าผมเป็นพี่เป็นผู้ใหญ่
อ้าวทำไมอ่ะโกรธผู้ใหญ่ไม่ได้เหรอวะทุกวันนี้พี่โกรธผู้ใหญ่โคตรหลายคนเลยเอ้ย ชื่ออะไรเราอ่ะ
ชื่อกัดครับพี่
โอเคไก่
กัดกัดพี่กัดกัดกัด
ไก่ก็ไก่ดิวะ สวัสดีครับ WKC โนพูดได้ป่ะ พี่ตอบใช่ไหม สัตว์กูได้ยินกูไหม WKC นูกู เฮ้ยเดี๋ยวเขาจะได้ยินป่าวะถ้าเขาได้ยินกูขอโทษนะเว้ยกูแค่อยากกูสุดเฉยฮัลโหลครับไอ้เสื้อดำฮัลโหลไม่คุยด้วยกันแล้ววะเปิดไมค์ดิได้ยินไหมเนี่ยถ้าได้ยินกระโดดหน่อยดิ พูดดิเปิดไมค์พูดเปิดไมค์ได้ไหมเนี่ย อ๋อกูเผลอกดปิดเสียงเผลอกดปิดเสียงฮัลโหล
ครับผม
<laughs> กูก็ว่าแล้วมึงเงียบหายไปไหนวะพักใหญ่ไอ้กูปิดเสียงเขาไอ้น้องขึ้นมาชั้น2ดิกูมีเรื่องจะเคลียร์กับมึงว่ะไม่ชั้น3ดีกว่า
จะสูงไปไหน
หาเจอเปล่าหาเจอเปล่าซ่อนหาซ่อนหาน้องซ่อนหา
ผมเห็นนะครับ
ซ่อนหาในร้านอาหารเป็นไงเจอเปล่าไม่เห็นดิวายวายวายก็เดินหลัก
ถ้าผมชนะผมจะได้อะไรครับ
ได้อมของลับของผมครับ
7K
เย็นเข้เลยอ่ะโอ้โคตรอ่อน
บ๊ายบาย
<laughs> bye bye มึงได้ยินเป็นเสียงโคตรสิ้นหวังอะฮัลโหลครับนี่คุณชนะเกมนี้แล้วนะครับคุณชนะคุณได้อมผมนะครับเฮ้ยไม่ใช่คุณได้อมของลับของผมนะครับ
ผมได้ยินแล้วครับสองหูเลยครับ
ขอนิดนึงนะ คุณพูดอะไรวะ
ผมพูดว่าหำครับ
โอ้โหแล้วนี่กูต้องนั่งฟังเสียงกระดงกระดิ่งอะไรพวกนี้อีกวะเนี่ย โอ้โห กูจะกลายร่างแล้วไอ้สัสกูจะหอนแล้วนะ ไหนไหนไหนน้องมุกเป็นยังไงบ้างจ๊ะ
เอ๊ะ กำลังทำอยู่ฮะ
จริงเหรอเราของพอไหมครับ
เดี๋ยวแป๊บนึงเป็นแป๊บนึงนะครับ
เฮ้ยมันมีผู้ชาย
อะไรนะพี่
เปิดไมค์อยู่ด้วยฮัลโหล
ใครคนไหนเปิดใหม่
เนี่ย WK
อ๋อกัด ไก่
อ้าวน้องมุกอ๋อน้องมุกไม่มีเพื่อนกับพี่ในเกมเหรอครับ
ใช่
Add เลยครับพี่ยินดีให้น้องมุก add นะครับ
แล้วผมเหรอครับ
ครับผม
ไม่กูไม่ให้มึง add หรอกไอเดีย
ไม่ เอาเลยเป็นไรวะ
ขอบคุณครับ
อยากเป็นเพื่อนนะ150 บาทต่อเดือน WKC อ่ะในช่องอ่ะไปกดสมัครเลย
ปาติโต
อุ้ยหนูกดรับแอดไม่ได้อะ
เอารับ add ไม่ได้จบแล้วครับงั้นพี่จะ add น้องเดียแทนน้องมุก ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับ map My Restaurant นะครับผมไม่ได้ตั้งใจมาอัดคลิปด้วยนะคุณผู้ชมผมแค่เข้ามาแล้วน้องคุยด้วยนะครับผมก็เลยกดอัดคลิปไปเลยส่วนนี่คือโต๊ะพระเจ้าที่แสนสุดยอดนะครับโดมินัสแล้วก็โต๊ะนี้ก็สุดยอดแล้วนะครับมูลค่าหลายบาทมากเลยนะครับผมยังไงฝากกดไลค์ฝากกดแชร์กด Subscribe กันด้วยแล้วกันนะครับผมวันนี้ขอตัวลาไปก่อนรักทุกคนมากๆนะครับผม see you บ๊ายบายนะจ๊ะจุมัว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